วินนี่เดอะพู คือการ์ตูนสมัยเด็กที่เรารู้จักกันมานานสำหรับเด็กที่เกิดทันนะฮะใช่ละฮะนี่คือเจ้าหมีกินน้ำผึ้งที่จะมีผองเพื่อนพร้อมกับมนุษย์เด็กอีกหนึ่งคนที่อยู่ในนี้ฮะชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละชื่อเอ่ออาจจะเป็นเอ่ออะไรสักอย่างปีเตอร์เอออะไรไม่รู้จำผมจำไม่ได้ละมันนานมากมันนานแสนนานมากรวมถึงมีเจ้าราน้อยที่เป็นตัวโปรดกับเท่าไทเกอร์น้อยเออเต็มไปหมดเลย และนี่ก็คือ Winnie the Pooh Blood and Honey ใช่ฮะ Blood and Honey แหมชื่อมันคุ้นๆถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น แต่นี่คือหนัง Winnie the Pooh Blood and Honey ที่ ได้คะแนนรีวิวแบบถล่มทลายฮะ สามจุดสอง เต็ม สิบ ฮะ จาก หนึ่งหมื่นสามพัน ในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ส่วน Rotten Tomato ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ ผมก็ยังไม่ได้ดูแต่ก็ ก็ถล่มทลายจริงๆ และนี่คือ Nightmare with Winnie สองจุดศูนย์ ฮะ เอ้ย สองจุดสอง ฮะ ใช่ละฮะ นี่เวอร์ชัน สองจุดสอง นี่คือเกม Nightmare with Winnie สองจุดสอง ถามว่าทำไมผมยังไม่เข้าเกม ทำไมไม่ยอมไปเปิดเกมในนั้นฮะ ก็ดูจากหน้าของไอไอคอนนี้นะฮะ มันช่างน่าสนใจเหลือเกิน และนี่ก็คือ Nightmare with กูจะเปิด กูจะเปิดอะไรคลิปเลยมาบอกครับผม นี่ก็คือ Nightmare with Winnie ฮะ ก็คือภายในเกมละ ก็อย่างที่เห็นนะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมแนวสดใสแล้ว เพราะว่าเจ้าวินนี่เดอะพูนั้นมันได้มันได้ตายไปนานแล้วฮะ ตัวละครในวัยเด็กของเรา มันได้ลงหลุมไปแล้วกับพร้อมกับของเพื่อนนะฮะ เพราะทุกๆคนก็ต้องเติบโตพร้อมกับเจ้า พูหรือว่าไอ้เจ้าวินนี่ เจ้าวินนี่ที่มันชอบกินน้ำผึ้ง มันก็ผมไม่รู้ปัจจุบันมันตายไปแล้วนะ แต่ปัจจุบันก็คือเพื่อนมันโตแล้วครับ น่าจะ แก่งอมเหงือกไปหมดหมดแล้วฮะ แล้วเราก็จะเห็นเจ้าวินนี่กำลังยืนรอใครสักคนหนึ่งสงสัยรอเพื่อนที่ตายไปแล้วแน่นอนเลยครับผม เราก็อย่าพูดอะไรเยอะแยะละฮะ เราไปเจอในเกมดีกว่า เฮ้ย กูเปิดคลิปอย่างวะ โอเคฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วนะครับ นี่กูเราพูดอะไรตอนนี้อยู่ในเกมนะ โอเคฮะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ ภายในเกมนะฮะ พร้อมกับบรรยากาศที่แสนจะมืดมน พร้อมกับของขวัญที่เหมือนเรากำลังจะไปให้เจ้าวินนี่ เพื่อน ถ้าเกิดเราจะเอาของ เฮ้ยนั่นมัน เจ้าราน้อยนี่นะใช่ปะมันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ว่ะผมลืมแล้ว แล้วทำไมเจ้ารามันดูอ้วนจังวะ ใช่ปะเจ้าราปะหรือไม่ใช่เจ้าลิงนะ
Hello, Christopher.
อ๋อเราชื่อว่ากริส
Are you bringing a gift to Winnie the Pooh?
เดฟเฟอร์
This is good. I'll sit here for a while and then move on.
อะไรนะ คือ คือเราชื่อกริสเดฟเฟอร์ว่าอะไรสักอย่างอะ แล้วเจ้านี่มันชื่อ เออผมเรียกมาไอลาแล้วกัน แล้วมันบอกว่าเราจะไป น่าจะไปเอาของขวัญไปให้เจ้าวินนี่เดอะพูแล้วมั้ง แต่ว่าเขาบอกให้เรา move on อะไรสักอย่างฮะ โอเคเพื่อน ทำไม <laughs> ทำไมมันดู ทำไมมันดูโง่วะ มันดูโง่ๆไปหน่อยอะ <laughs> ตามันเท่ากันน่ะ ไปแล้วฮะ ผมจำได้ว่าเหมือนลาตัวนี้มันจะทำจากตุ๊กตาใช่ไหม อ้าว อะไรวะ แล้วกูก็โดน warp เข้ามาในนี้เฉยเลย นั่นมันทิกเกอร์ใช่ป่ะ เจ้าไทเกอร์ มันชื่อทิกเกอร์ปะวะ แล้วเขาสอนแล้วนะ กด E จะแล้วกด control เพื่อนั่ง กด shift เพื่อวิ่งฮะ เฮ้ย กด shift เพื่อวิ่ง กด jump เพื่อกระโดด กด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอเค แล้วบอกว่าเปิดไฟฉายได้ ทำไมกูถึงกดเปิดไฟฉายไม่ได้แล้ว มีไฟฟ้าช็อตฮะ นี่มาถึงกูจะต้องแก้ puzzle โดยที่กูไม่รู้ว่ากูมาอยู่ในนี้ได้ยังไงเลยเหรอวะ โอ้ my god เดี๋ยว มีเลื่อยพร้อมกับ เออคราบซอสมะเขือเทศตกไปมาฮะ ทวิงเกตเราชื่ออะไรนะ ผมชื่อลืมชื่อตัวเองเลยอะ <laughs> วินนี่ฮัลโหลเอายูไอเจ้าหมีน้อย ไอเจ้าหมีตัว อุ้ย what มันชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อตัวนี้ไม่ได้ฮะ มันชื่อไอตัว คล้ายๆหมูตัวเล็กๆอ่ะ มันคล้ายลูกหมูอ่ะ เออ ตัวชมพูชมพู เฮ้ยเฮ้ย มึงอย่างวิ่งตามกูไม่ทันเลย อยู่ดีๆมึงว้ามาตรงนี้ยังไง มันชื่ออะไรนะ โอเคฮะ ผมรีบไปดีกว่า อยู่ดีๆมันก็ว้ามาจากไหนอ่ะ เอาเลื่อยมาดิ ไปแทงมัน โอเค วิ่งตามมา โอ้ น่ากลัวมาก โอ้ น่ากลัว โอ้ โอ้ น่ากลัวมาก โอ้ น่ากลัวที่สุด มีเขี้ยวด้วย น่ารักจริงๆ น่ากลัวบอกน่ากลัวมาก ผมรู้สึกกลัวไปหมดเลยตอนนี้ ผมบอกเลยว่าผมเจอเกมนี้ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมที่ เอ่อ สยองขวัญมากกว่านี้ โอเค มันดูน่ารักเหลือเกิน โอเค แล้วกูก็ลงมา พร้อมกับมีเจ้านี่กำลังจ้องผมอยู่ มันชื่ออะไรนะ <laughs> ผมก็อยากจะถามอยู่มันชื่ออะไรวะ โอเค เราไปก่อนนะ เราไปเจอกันใหม่ See you again tomorrow เอ้ยไม่ เอาไว้ เอ่อ soon ก็ได้ เอาไว้ครั้งหน้า โอ้โห ผมต้องบอกว่า quality ของเกมนี้มันบอก มันปรับได้แค่นี้จริงๆนะ เพราะว่ามันมีแค่แบบว่าเหมือนแบบ ความใหญ่ของหน้าจอเออ ผมกำลังสงสัยว่า ไอเนี่ยมันคืออะไรไขมันเหรอ หรือเป็นน้ำผึ้งเหรอ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เอามาแปะเล่นอย่างงี้รู้ไหมว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ What shit นะไม่กูยังไม่ขึ้น ไม่ได้ฮะ เปิดประตูไม่ได้ What Trigger ป้านี่หรือมันชื่อ Trigger วะ
Hello, Christopher. I'm sorry I scared you.
หวัดดีคริสโต เฟอร์
We were in an abandoned factory. Do you remember how we used to play? I was able to come to terms with the fact that you grew up, but Vinny and Piglet could not. Vinny is furious. Once, when in anger, he cut off my left arm and right leg. After that, I hid here. Okay, let's not talk about said things. You have to get out of here no matter what.
อะไรวะ
You'll probably wonder why I couldn't get out. Because I'm a coward. But I know that you can get out of this factory.
Now go to the door with the blue glowing light bulb. Come on, come on. Goodbye. We hope to see you again in a future that will be as good as the past.
อ๋อ ผม ไม่สามารถฟังได้ทั้งหมดนะ แต่รู้สึกเหมือนใจความว่า เหมือนมันมีโรงงานอะไรสักอย่างฮะ ที่มันมาเปิดขึ้นหรือเปล่า แล้วเราก็กลับมาที่นี่ฮะ ก็ที่เนี่ยก็คือที่โรงงานอะเรามาอยู่ในโรงงานฮะ รวมถึงมือของไอ้ เจ้าเสือมันเหลือเป็นกิ่งไม้ อืม เหมือนมือมันขาดอะ อืม แล้วบอกว่า เราก็ลาก่อนนะ แล้วออกไปจากที่ แล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ซะ อืม พระเจ้า แล้วเราก็กลับมาที่เดิม ตรงนี้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เห็นเลย แม่งเดินไปตรงนู้น โอ้โห ไล่กูอีกรอบละ หรือว่า โรงงานที่มันมาเปิดมันจะมีสารพิษมาแล้วทุกคนก็เผลอกินน้ำจากโรงงานแล้วเปล่า เพราะส่วนมากอะ
Christopher, I'm falling helpful.
ไม่นะ What คริสโตเฟอร์ เราชื่อคริสโตเฟอร์ถูกแล้วฮะ คือมันผมจะบอกว่าโรงงานมันมาตั้งใช่ไหม แล้วผมไม่แน่ใจว่า คือผมก็ฟังไม่ค่อยออกเข้าใจปะ แต่ถ้าเกิดให้ทำให้คิดในแง่ของแบบโรงงานในปัจจุบันใช่ไหมก็คือ การมาเปิดโรงงานมันก็มีข้อเสียไง เพราะบางโรงงานอ่ะมันก็แบบว่าทิ้งของเสียลงน้ำใช่ไหม พวกนี้ก็น่าจะแบบว่าเผลอไปกินน้ำหรือไปกินอะไรจากโรงงานหรือเปล่าทำให้แบบว่าทำให้แบบว่ามันเกิดการกลายพันธุ์เกิดขึ้นฮะ หรือว่าเกิดการแบบคลุ้มคลั่งอ่ะ อืม ประมาณนั้นฮะ เสียงอะไรวะ มาฮือฮือ ฮือฮือฮืออยู่นั่นแหละตบคว่ำเลย ผมว่ามันก็จะแบบว่า มันเป็นโรงงานที่ผลิตอะไรบางบางอย่าง น้ำผึ้งเหรอ เป็นโรงงานผลิตน้ำผึ้งใช่ไหม อันนี้น่าจะคนสร้างเกมแล้วมั้ง แม่งใส่หน้ากากเหมือนเพเดเลย <laughs> เพเดขโมยน้ำผึ้ง โอเคฮะ มืดเหลือเกิน โอ้โห แล้วก็พากูวาร์ปอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้า ขึ้นได้ไหม เข้าไม่ได้ฮะ ขึ้นได้แต่เข้าไม่ได้ อือหือ อย่ามีอะไรโผล่มาตรงนี้นะ ไม่ได้ฮะ ต้องหากุญแจสักที่หนึ่ง โอเค รอบนี้กูได้จะเจอวินนี่แน่นอน เจ้าวินนี่เดอะพู เจ้าโปของเรา เจ้าโปตัวสีเหลือง มีขวานด้วย โอ้โหเค โอ้ my god เฮ้ย what the fuck is that โอ้ยเจ้าโป ไม่ใช่หมายถึงวินนี่แกทำไม jump scare อย่างเงี้ย อะไรวะ เป็นประถังซัมจั๋งเลยวะ อยากไปบิณฑบาตที่อื่นหรือไง ผมวิ่งก่อน <laughs> ไอ้เฉย เสียงมันเร้าหรือมากฮะอ้าวแล้วก็พากูว่าไปรอบหนึ่งอะไรกันครับเนี่ย แล้วกูก็กลับมาที่นี่ What คืออะไรทำไม เหมือนเพิ่งออกจากป่าไม่ใช่เหมือนไม่ไม่ใช่หมายถึงเพิ่งออกจากป่าเหมือนเพิ่งจะเข้าป่ามาเอง นั่นไงเจ้าเสือ
Hi, how are you?
ไงเป็นไงบ้าง
I'll be back soon. I just fixed the wheel. I accidentally broke it. This is a present for Winnie.
ฮะ มันบอกว่า รถเลื่อนมันพังฮะแล้วกำลังจะซ่อมอยู่น่าจะใช่มั้งแต่กูเห็นแค่ล้อล้อที่วางอยู่ตรงนี้โดยที่ตรงนี้แม่งเหมือนมีอะไรติดเอ็งโอเคไหมเพื่อน <laughs> เหมือนเอ็งเป็นคนที่ดูปกติที่สุดแต่ก็ไม่ปกตินะตอนเนี้ยแต่แขนมันกลับมาแล้วนะตอนแรกแขนขาดนี่แขนซ้าย ไม่ปกติกูมองไงว่าปกติวะ อ๋อนี่ไง
Good evening, Christopher. Today is Winnie the Pooh's birthday.
ฟังยากกว่าเดิมอีก
I'm so happy.
ฉันรู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะ โอเคมีความสุขก็มีความสุขแต่หน้าเองก็ดูวินเจ้าวินดี้นี่นะ เอโรเอาอายุ แอบ in your house อ้าวแล้วก็วับเข้ามาห้องเหลืองๆอีกรอบนึงอะไรกันครับเนี่ย ฉันปฏิปต่อเฮ้ยจับปะจูค่ะเฮ้ยจ้าโอ้เกือบโดนแน่คันจะเกือบโดน โอ้ my god วินนี่ทำไมอ้าปากงั้นน่ะไม่เอาซิ โอ้โหแล้วแม่งเดินทะลุทุกอย่าง ไม่วินนี่
We were in an abandoned factory.
โอ้วินนี่โอ้ย
Once, Winnie in anger, he cut off my left arm and left leg.
โอเคผม ยอมตายแล้วนึงอะโอ้วินนี่เออ เออวินนี่หวัดดี <laughs> หวัดดีโอ้โห ทำไมโอ้ยผมว่ามันน่าจะเป็นสารเคมีแหละถูกแล้ว ทำให้ทุกคนมันสภาพไม่เหมือนเดิม โอ้ย วินนี่ไม่ว่านายจะไปโดนอะไรมาฉันเข้าใจดีนะเพราะว่าโรงงานน้ำผึ้งเนี่ยมันเติมสารมากไปใช่ไหมนายเลยหิวโหยมากไปหน่อยอะ
We were in an abandoned factory.
วินนี่ผู้บ้ากระหาย
Once, Winnie in anger, he cut off my left arm and left leg.
เฮ้ยอะไรอะ เหมือนมีอะไร บางอย่างฮะ
I'm so happy.
This was good.
วิ่งฮะ วิ่งโอ้โหตอนนี้เริ่มไม่ใช่ละ
This was goodbye.
โรงงานแม่งแบบมีทุกสีเลยอะเป็นนีออนแล้วอะ วาร์ปไปบาร์มาผมเริ่มมึนแล้วตอนนี้จริงๆอ๋อนี่ไง ไม่ โอ้โห
Oh, hi, Christopher.
เอาไม่
As you can see, I will soon fall into the boiling honey. And lastly, I would like to say that we missed you. If I could, I would return that time when you and I played together. In those days, we did not think about the future and
ไม่ ไม่ เจ้าลาน้อย คือมัน คือมันโดนต้มฮะ คือมันพูดถึงมันกำลังจะโดนต้มฮะ แล้ว อืม ถ้าเกิดชูนิ้วขึ้นมาเป็นนิ้วโป้งนี่หรือนิ้วกลางนี่ใช่เลยอะ Terminator จะชัด โอ้ my god นี่มันคือโรงงานที่เจ้าลามันบอกฮะ ว่ามันมาตั้งแถวที่เล่นของเรานี่แหละ แล้วเราก็กลับมาโดยที่แบบว่าไม่ได้กลับมาหลายปีไง เพราะเราโตใช่ไหมล่ะ โอ้โห โอวินนี่ โอ้ ขอบคุณ ผมต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดผมไม่สามารถแปลได้ทุกอย่างอะ รอบนี้แบบว่าถ้าเกิดมันไม่มีซับไตเติลจริงๆ ผมแปลไม่ได้จริงๆ โอเค วินนี่ไล่กูอีกอะทำเหมือนกูเป็นคนทำทำโรงงานนี้ขึ้นมาเพื่อน หรือผมเป็นคนทำงานโรงโรงงานนี้ขึ้นมาวะ เพื่อที่จะมีน้ำผึ้งให้เจ้าโปน้อยได้กินตลอดเวลา อืม เพลงดังมาก
Mister Noel Noel was the teacher in the school, giving a lesson one afternoon.
โอ้โห กู ไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
Little Tommy Tompkins was the dunce, and what a fool, didn't know which was the sun or moon.
นี่ฮะ เจ้าเสือเจ้าวินนี่ อืม แล้วก็ของขวัญ ของขวัญคือกล้องเหรอ
Teacher said to Tommy Tompkins, well, see if you can sing this while you spell.
กล้องและภาพถ่ายฮะ นั่นไง เราไม่เจอกระต่ายนะ
Constantinople,
เจ้า กระต่าย
C O N S T A T I N O P L E.
อืม เหลือกันแค่นี้
Constantinople, it's as easy to sing it as saying your A B C.
อืม อืม จบแล้วใช่ไหม โอ้ย ผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวแบบที่ผมคิดนะ ผมคิดว่ามันน่าจะแบบมันต้องระทึกหรืออะไรมากกว่านี้ แต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นเพราะโมเดลแล้วมั้ง แล้วก็ดูจากตัวแมปด้วยแหละทำให้เฉยๆอ่ะ อืม มันก็ไม่น่ากลัว แต่เรื่องในเรื่องนี่ผมต้องน่าจะเอาไปแปลในในตอนตัดเอาเองอ่ะ มันจะได้เข้าใจมากขึ้นแหละ อืม ส่วนง่ายๆคือมันมีโรงงานมาก่อตั้งขึ้นฮะ แล้วก็น่าจะเป็นโรงงานผลิตน้ำผึ้งอ่ะ แล้วเจ้าวินนี่เดอะพูอ้าว แล้วออกมาอย่างนี้เลย โอเค เจ้าวินนี่ก็เจ้าโปน้อย เจ้าโปน้อยของเราก็ไปกินน้ำผึ้งฮะ ที่น่าจะไปกินน้ำผึ้งของโรงงานนี้ที่ทำมา อืมทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วบ้าคลั่งเกิดขึ้น ก็คือเจ้าวินนี่บ้าเลือดนะฮะ มันก็ไล่ฟันไปหมดเลย ทำให้เจ้าเหลือเจ้าเสือที่ไม่บ้าคลั่ง ไม่ใช่เจ้าเสือดิ หมายถึงไม่ได้แค่เจ้าเสือ หมายถึงเจ้าเสือกับเจ้าลาฮะสองตัวที่ยังไม่บ้าคลั่งฮะ แต่เจ้าเสือเสียแขนไปหนึ่งข้าง แล้วก็เสียขาไปหนึ่งข้างฮะ สาขวาซ้ายคู่เลย อืม ครับ เกมนี้ก็ได้จบไปแล้วฮะ นี่ก็คือ Nightmare with Winnie ฮะ Nightmare with Winnie ฮะ หรือผมที่เรียกมันว่าเจ้าโปฮะ ทำไมผมต้องเรียกมันเจ้าโป มันคือหมีฮะ ผมชอบดูแพนอะไรอะกังฟูแพนด้ามากฮะ ผมเห็นมันเป็นหมี ผมก็เรียกมันว่าโปไปเลยฮะ <laughs> ตะกะเลยวะเนี่ย ครับ เกมนี้มันก็ ผมว่ามันก็ มันเพิ่งออกมาไม่ไม่เท่าไหร่อะฮะ อืม มันน่าจะจบไปแล้วฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ใครชอบเกมแนวอินดี้ประหลาดประหลาดหรือเกมแนวอินดี้อย่างนี้ฮะ ก็กดไลค์ฮะ ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยฮะ แล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าผมคลิปลงคลิปตอนไหน อยากจะได้รู้ว่าผมลงคลิปตอนไหนฮะ ก็ฝากกดกระดิ่งด้วยฮะ จะได้รู้ผมรู้ว่าผมลงคลิปตอนไหนนะฮะ ครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย มา